โอ้บรรยากาศสูงมากเลยครับ เห็นวิวสวยงามไหมครับทุกคน ตอนนี้โอ้โหบอกไม่ถูกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะกรี๊ดดังกว่ากันนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรากำลังต่อแถวไปขึ้นเครื่องเล่น ซูเปอร์สแปซนะครับทุกคน
เตรียมตัว let's go กินให้เต็มที่นะไอ้
โอ้โฮครับตอนนี้นะครับเราเริ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วครับทุกคนโอ้โฮพอหน่องใจอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับโอ้โฮขึ้นสูงมากครับดูวิวรอบๆครับนี่ดูหน้าน้องนิวครับซีดหน้าซีดแล้วครับตอนนี้น่าจะตื่นเต้นกันทุกคนเลยครับนี่ครับโอ้โฮบรรยากาศสูงมากเลยครับเห็นวิวสวยงามไหมครับทุกคน ตอนนี้โอ้โฮบอกไม่ถูกเลยครับตื่นเต้นมากๆครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะกรี๊ดดังกว่ากันนะครับทุกคน
เป็นยังไงบ้างทุกคน เป็นยังไงบ้างน้องนิว โอ้มันปะไอ้มันนะ เพราะไอ้น้องบอกแล้วว่ามัน <laughs> เมื่อกี้อาเบียร์กรีดดังกว่าไอ้อีกเหรอ
หนูเป็นคนกรีดไม่ดัง
โหนิวดูหัวกระเตอแล้ว
ใช่หนูใส่หมวกไม่ทันไงมันปิว มันปิว
โอ้รู้สึก
อาบน้ำใหม่
บอก อ๋อรู้สึกว่ามันนะน้องบอกแล้วว่ามัน
เจ็บใจ
<laughs> เขาเรียกว่าเสียวไม่ได้เรียกเจ็บใจ
พี่หนูไม่เอาอีกแล้วอันนี้ตรงลงอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปลอยตรงเรือลงเนาะโอเคปะ ไปไปเดี๋ยวเราไปรอตอนเรือนะครับทุกคนว่าน้ำจะบานเหมือนที่เราลงมาเมื่อกี้แหละแต่เมื่อกี้เราเสียวมากเลยใช่ไหมไอ้บอกไอ้บอกว่าเจ็บใจ <laughs> เจ็บใจ
มันเจ็บใจตรงที่มันจะลงอ่ะ
ไง เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ เดินมันเลยน้องนิว ไปแล้วขึ้นไปแล้วพี่ไอ้เตรียมตัวเปียกนะครับทุกคน พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมเปียกหรือยังทุกคน ไปแล้วครับเรือมาแล้วน้ำจะบานแล้ว เอาหันหลังหันหลังรอเลยวู้ฮู้ โอ้ยังแรงอ่ะ ไปเลยครับไปเลยครับ ครับ ยังสดจะยังสุดนะครับ ยังสุดเลย
ใครอยากให้เล่นอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยนะคะ
ไอเตรียมความพร้อมพี่นิวเตรียมความพร้อม เหลือออกแล้วน้องนิว อ้าวพี่ไอก็มา เราจะล่องแก่งแล้วนะทุกคน เตรียมความพร้อมครับ ไปแล้ว ดูทางฮารุโหดครับทุกคนว้าว ว้าวโอ้ ไปแล้วโอ้โห โหน้องนิว โอ้ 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 โอ้ยข้างหน้าเป็นน้ำตกข้างหน้าเป็นน้ำตก เดี๋ยวหมวก เรียบร้อย เปียกไปหนึ่งช็อต โอ้ โอ้ อืม อุ้ย เต็มเต็ม ดีนะมีเสื้อพี่ไอ้ไม่งั้นเรียบร้อยใช่ไหม
ฝากกดติดตาม ช่องนินิวเด็กแสบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ